นี่นะครับ ร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับ นี้น้องเขามาประกอบมาจาก ไหนนะสุหล่อ
ครับมาจากเกือบนครปฐมครับ
มา <laughs> เกือบนครปฐมแล้วโอเคโอ้โห
มารับความรู้รับของใหม่
อ๋อโอเคครับมารับความรู้รับของใหม่เลยนะอันนี้ขอประกอบเองนะครับ น้องสุดหล่อมา
ก็
อ้าว
สายอันนี้เนาะ
ยังไงได้ไหม
ได้ครับได้ ได้ครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ ประกอบเองนะครับ อันนี้ผมประกอบไว้โน้ตบุ๊ก โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์บอกได้เลยนะเอาอะไร ล้างทำความสะอาด จะจัดเองก็ได้นะครับ มาร้านนี้ ชุดน้ำท่านไหนจะมาประกอบเองก็มาได้นะ แต่สุดหล่อคงไม่ได้มาแล้ว น้องเขาจะไปอยู่อเมริกาแล้ว นี่ โอ้โห โอเคนะครับ อันไหนสนใจก็สอบถามทักทายมานะครับจะเอาอุปกรณ์ชิ้นไหนนะครับ มาได้เลยที่ร้าน ครับ จะประกอบเองได้เลยนะครับผม ตามแต่ลูกค้าชอบใจไม่ได้คิดค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาถ้าทำเองก็ผมไม่ได้คิดค่าร้านค่าอะไรนะครับ จัดการเองได้เลย ก็ช่วยนะครับ ผมไม่ได้ปล่อยนะครับจะช่วยนะครับตาม นะครับอย่างการประกอบบอร์ดนะครับต้องลองด้วยนะครับต้องลองให้ครบนะครับ สำคัญมากเลยนะครับพื้นบอร์ดนะครับ ตัวยึดต่างๆ โอเค มาต่อกัน
สายดำเป็นบวกหรือลบนะครับ ดำ
จิ้มไปก่อนได้
เอาจิ้มไว้ไปก่อนได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้โห
บวกมันจะอยู่ซ้ายหรือเปล่าสุลองดูสิ
ไม่มันมีสีขาวกับแดงแดงกับดำใช่ไหม
ขาวบวก
อ่ะมันไม่มีขาว
ไม่มีขาวมีแดงกับดำ
<laughs> ใช่
อ๋อแดงดำ
บวกกับลบ
ใส่ไปได้ไม่ช็อตนะเสียบได้เลยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่
โอเค ฝั่งนั้นจะได้ใช่ไหม
อันนั้น power ใช่ไหมได้เลย power เสียบเอาตัวหนังสือขึ้นบนเลย
แล้วก็
อันนั้นก็เอาบวกไว้เขาจะมีบวกลบเห็นไหม
ใช่
ตรงไอ้สวิตช์เขาอะแล้วเราก็ดูที่สาย
มันมีบวกทั้งมันเป็นบวกทั้งคู่เลย
ฮะมันไม่มีบวกทั้งคู่นะ
นี่ไง
บวกทั้งคู่เหรอเลด เดี๋ยวนะ
<laughs> แต่ผมเดาว่าสีแดง
เดี๋ยวนะบวกเลทอ๋อได้ บางทีมันทำผิดมันคนละสีอยู่แล้วสายเสียบไปเลยได้
โอเคครับผม
เราสลับได้นะอันนี้ไม่ช็อตครับ มันเป็นแค่ไฟแสดงสถานะนะตรงนี้ไม่ใช่ขั้วบวกลบเราสามารถที่จะอันนี้ได้นะ สลับได้เดี๋ยวเราเปิดเราก็สลับอีกที เรายังไม่ต้องใส่การ์ดก็ได้เราใส่แต่พวกนี้ไปก่อนก็ได้
โอเคได้ครับผม
เพราะมันเป็น onboard เดี๋ยวมาใส่การ์ดทีหลัง
อ๋อ
โอเค
ครับผม